ข่าวที่สามผมเอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า วิกฤตหนี้ครัวเรือนในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นนะผู้เขียนคอลัมน์ชื่อคุณดรสิทธิผลสิทธิพลนะสิทธิพลวิบูลธนากุลนะครับ ก็ดรสิทธิพลก็บอกว่าหนี้ครัวเรือนที่มากเนี่ยนะครับตอนนี้ และดอกเบี้ยมันขาขึ้นเนี่ยมันเสี่ยงกระทบเศรษฐกิจไทยในภาพรวม กำลังซื้อ นะกระทบกำลังซื้อด้วยนะส่งผลต่อภาคธุรกิจการจ้างงาน ลูกหนี้เนี่ยเสี่ยงชำระหนี้ยากขึ้น เสี่ยงผิดชำระ กระทบกับคุณภาพชีวิต และสมาชิกในครอบครัว แล้วก็มีโอกาสที่จะไปพึ่งพาหนี้หนี้นอกระบบมากขึ้นนะครับ หนี้ครัวเรือนคนไทยอยู่ในระดับสูงแต่ภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังซ้ำเติมวิกฤตหนี้ครัวเรือนให้หนักขึ้นด้วยนะครับ ทางนี้นะครับในปีหกสี่เนี่ยในปีหกสี่หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แต่ณปัจจุบันปีหกห้าตอนนี้ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแค่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า จี ดี พี มัน ขยับดีขึ้นนะครับต้องบอกก่อนตัวเลขที่คุณสิทธิพลดร.เขียนไว้นี่คือของปีห้าสี่คือ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ตอนนี้ขยับลงมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับข้อมูลจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคม ของครัวเรือนในปีหกสี่โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติบอกว่า ครัวเรือนที่มีหนี้สัดส่วนมากขึ้นนะ ครัวเรือนที่เป็นหนี้สัดส่วนมากขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีสองห้าหกสองนะคือเอาง่าย เป็นหนี้เยอะขึ้นอ่ะอืมนะ ต่อมารายได้ครัวเรือนขยายตัวช้ากว่าการขยายตัวของหนี้สิน อ่านะครับก็คือ รายได้มันขยายตัวช้ากว่าหนี้อ่ะเออ นะและในปีหกสี่เนี่ย หนี้สินเฉลี่ยครัวเรือนไทยนะครับปีหกสี่นะอยู่ที่ครอบครัวแล้วประมาณ สองแสน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท นะแต่ปีหกสองเนี่ย มีหนี้สินเฉลี่ยแค่แสนหกเองนะโอ้โหปีหกสอง แสนหก ปีหกสี่ สองแสนห้าพัน นะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โหนี่ครัวเรือนปรับเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สองปีเองนะอืม ขณะที่ข้อมูลจาก Bank for International Settlements นะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยกำลังพัฒนามา ตั้งแต่ผมตั้งแต่ผมเด็กจนโต <laughs> มันกำลังมันกำลังพัฒนามามานานมากนะมันยังไม่พัฒนาที เป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีหนี้ครัวเรือนมากที่สุด นะฮะตอนนี้ประเทศไทยเป็นหนี้ประเทศที่กำลังพัฒนาและมีหนี้ครัวเรือนมากที่สุดนะแต่จริงแล้วหนี้ครัวเรือนมากที่สุดของเอเชียหรือน่าจะของเอเชียนะเป็นโกโกเลียไม่ใช่โกเลียเกาหลีผมจะโกเลียมาเกาหลีใต้นะฮะเกาหลีใต้มีหนี้ครัวเรือนมากกว่าคนมากกว่ามากมากกว่าคนไทยนะ แต่ว่าเกาหลีใต้เขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วมั้งเออแต่ของไทยเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาที่มีหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี สูงที่สุดอืมนะครับ ทีนี้บอกว่าในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยแบบตอนเนี้ย หลายประเทศก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะแบงก์ชาติของเราเองก็มีแนวโน้มต้องขึ้นดอกเบี้ยเช่นกันเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ ตลอดจนลดความผันผวนของการเคลื่อนย้ายเงินทุนและอัตราแลกเปลี่ยน ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงจะซ้ำเติมปัญหาหนี้ครัวเรือนของไทยให้หนักขึ้น โดยเฉพาะในยามเศรษฐกิจถดถอยประชาชนมีรายได้ลดลงแต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้แพงขึ้นหรือกู้มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างประชากรลูกหนี้กลุ่มเปราะบางสามกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากการปรับเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยนะครับคือหนึ่ง กลุ่มประชากรที่มีอายุน้อยและเป็นหนี้บัตรเครดิต ปัจจุบันพบว่าหนี้บัตรเครดิตมีหนี้เสียมากขึ้น หนี้เสียจากบัตรเครดิตประมาณหนึ่งในสาม นะเป็นคนที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบห้านะ นะคือพูดง่ายหนี้เสียกันร้อยคนเนี่ยสามสิบคนอายุต่ำกว่าสามสิบห้า ตรงนั้นอายุสูงกว่าสามสิบห้า สอดคล้องกับข้อมูลของเครดิตบูโรว่าหนี้ครัวเรือนในฐานข้อมูลอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ครอบคลุมลูกหนี้สามสิบเอ็ดล้านคน จากสถิติพบว่าลูกหนี้ร้อยคนจะเป็นหนี้เสียสิบแปดคน โอ้ เอ็น พี แอล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และหากเจาะลึกในกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียเนี่ย นะอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยพบว่าในร้อยคนเป็นหนี้เสียมากถึงยี่สิบสี่คนนะคือหนี้เสียมันจะมาอยู่ที่อายุประมาณนี้เยอะสุด นะครับ สองนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนเสี่ยงรุนแรงผมกระดกลิ้นไม่มานะครับตอนนี้พูดเยอะลิ้นเปรี้ยหมดแล้วเนี่ย กระดกไม่ได้นะรุนแรงกระดกได้แล้ว นะ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ ระบุว่านะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือน นะและมีหนี้เนี่ย นะครับประเมินว่าตนเองเป็นผู้มีปัญหาภาระหนี้นะมากกว่าหนึ่งในสี่คือผู้มีรายได้น้อยระบุว่าตัวเองมีปัญหาภาระหนี้ในระดับหนักเลยตอนนี้นะคือคนที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยบอกเลยว่ากูหนักมากแล้วตอนนี้ นะไม่ไหวแล้วนะส่วนสอดคล้องกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่พบว่ามีหนี้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะแรงงานที่มีรายได้น้อยน่าเป็นห่วงสุด ผลสำรวจพบว่าแรงงานที่มีรายได้ระหว่าง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน มีรายได้ไม่พอชำระหนี้โอ้เอาให้กินให้พอก่อนเถอะ คิดชำระหนี้เหรอ โดยในปีหกห้าแรงงานมีหนี้เพิ่มขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบสิบสามปีนับตั้งแต่มีการสำรวจมา แรงงานที่มีเงินเดือนน้อยๆเขาไปกู้ที่ไหนวะเนี่ยผมอยากรู้จริงๆมีหนี้เยอะเพิ่มขึ้นขนาดนี้ จริงๆนะ ฮะ ผมอยากรู้จริงคนที่มีหนี้คนที่มีเงินเดือนน้อยๆแล้วไปกู้มีหนี้เพิ่มมันไปเพิ่มยังไงอ่ะมันกู้แบงค์ผ่านกันด้วยเหรอวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปกู้จากไหนมานะ เพราะหนี้นอกระบบมันไม่น่าจะไม่น่าจะ มีข้อมูลไปเป็นหนี้ครัวเรือนได้นะ อืม กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่สามคือกลุ่มเกษตรกรนะเกษตรกรไทยส่วนใหญ่มีหนี้อยู่แล้ว แต่หลายท่านอาจไม่ทราบเออรวมถึงผมด้วยนะดรสิทธิพลสิทธิพลก็บอกว่า สองปีนะตั้งแต่โควิดเนี่ยเกษตรกรไทยมีหนี้เพิ่ม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะจากเดิมเนี่ยเกษตรกรในปีหกสามเนี่ยนะครับ มีหนี้แค่ครอบครัวละแสนห้า แต่พอโควิดมาปีหกสี่จากแสนห้าเป็นสองแสนหก เฮ้ยเกษตรกรทำไมมีผลกระทบขนาดนั้นวะ เอองง นะผมว่าเป็นเกษตรกรอ่ะอืม สาเหตุมาจากมาตรการล็อกดาวน์ตลาดถูกปิดประชาชนลดการใช้จ่ายพืชผลการเกษตรขนส่งไม่ได้อ๋อโอเคครับ ราคาตกต่ำประการสำคัญสุดคือโดยพื้นฐานของเกษตรกรที่ส่วนใหญ่ต้องกู้มาลงทุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนื่องจากรายได้ไม่พอรายจ่าย รายได้มาเป็นฤดูกาลนะแต่รายจ่ายเกิดขึ้นตลอดเวลาทำให้ต้องกู้มาเป็นค่าใช้จ่าย ขณะที่เมื่อทุนจำกัดทำให้ต้องกู้มาลงทุน นอกจากหนี้ครัวเรือนแล้วนะครับหนี้ภาคธุรกิจก็ยังน่าห่วงโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี ปัจจุบัน เอส เอ็ม อี มีหนี้ประมาณนะครับ สามจุดสี่ ล้านล้านบาทเป็นหนี้เสียราวประมาณ สองจุดหก แสนล้านบาท นะ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเออและมีหนี้ที่กล่าวถึงเป็นที่เป็นพิเศษคือหนี้ที่เกือบเสียเนี่ยอีกประมาณ สี่แสนล้าน นะรวมๆกันแล้วก็ประมาณหกล้านหกแสนล้าน นะโอ้โหประมาณเยอะเหมือนกันนะซึ่งถือว่าเป็นน่าน่าเป็นห่วงนะครับในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาลักษณะของ เอส เอ็ม อี ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศมีบทบาทในการจ้างงานแต่ส่วนใหญ่มีทุนน้อยสายป่านสั้นยิ่งน่าเป็นห่วง โอ้ข่าวยาวเหมือนกัน <laughs> นะครับ ข้อควรระวังในการ ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นและหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นคืออะไรประการแรกเลยนะครับก็ควรระวังคือหนึ่งนะครับหนี้ครัวเรือนที่มากหรือดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยนะครับ เสี่ยงกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวมกระทบกำลังซื้อความสามารถในการใช้จ่ายของครัวเรือนลดลงส่งผลต่อผู้ประกอบการธุรกิจและการจ้างงานนะครับ ประการที่สองคือการเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เงินเฟ้อสูงสินค้ามีราคาแพงค่าครองชีพเพิ่มครัวเรือนที่มีหนี้สูงยิ่งประสบความลำบากในการดำรงชีวิต ลูกหนี้เสี่ยงชำระหนี้ได้ยากขึ้นเสี่ยงผิดชำระหนี้กระทบคุณภาพชีวิตของลูกหนี้และชีวิตของครอบครัวคือสมาชิกครอบครัวโดนไปด้วย ประการที่สามคือในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ลูกหนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังเสี่ยงหันไปพึ่งพาหนี้นอกระบบ นะ เออตอนนี้เขาบอกว่าในปีหกสี่มูลค่าหนี้หนี้นอกระบบอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะ นะเพิ่มจากระดับ ห้าหมื่นหกพัน ล้านตั้งแต่ปีหกสอง ปีหกสองนี้ระบบไทยประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านปีหกสี่ประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า การพึ่งพาหนี้หนี้นอกระบบเสี่ยงผลักให้ลูกหนี้ลำบากขึ้น ใช้หนี้ไม่มีวันหมด ปัญหาหนี้หนักขึ้นกระทบคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะสุขภาพจิตของลูกหนี้และครอบครัวจริงครับเป็นหนี้เยอะแล้วสุขภาพจิตเสีย <laughs> ผมเองก็สุขภาพจิตจะเสียไปด้วยนะ <laughs> วันๆฟังแต่เรื่องหนี้ของคนอื่น <laughs> สุขภาพจิตจะเสียเหมือนกันเนี่ย ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่เศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อสูงครัวเรือนไทยมีหนี้มาก ขณะเดียวกันดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นรัฐบาลต้องออกมาตรการที่จำเป็นเพื่อดูแลลูกหนี้กลุ่มเปราะบางให้ผ่านช่วงเวลาที่ลำบากนี้ไปให้ได้ ทางที่ดีคือไม่กลายเป็นหนี้เสียไม่ต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบ ขณะเดียวกันก็ยังมีงานทำดูแลครอบครัวได้ ไม่เสียสุขภาพจิตไม่คิดสั้นส่งผลต่อ ทั้งส่งผลต่อทั้งผลิตภาพทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต ของครอบครัวนะครับ ตัวอย่างมาตรการที่รัฐบาลสามารถพิจารณาใช้ได้โดยเฉพาะต่อกลุ่มเปราะบางเช่น มาตรการพักชำระหนี้มาตรการยืดหนี้มาตรการปรับโครงสร้างหนี้ หนี้ครัวเรือนไทยอยู่ในภาวะวิกฤต ดอกเบี้ยที่กำลังจะอยู่ในช่วงขาขึ้นเสี่ยงซ้ำเติมปัญหาให้หนักขึ้น รัฐบาลไทยต้องเตรียมรับมือให้ดี